ชุดแต่ง Sport RiderKick ใส่กับรถ XpanderGT จะสวยแค่ไหน เดี๋ยวเรามาชมกันครับ
เมาคีล่าสัตว์เมาคีล่าสัตว์ ข้าแจคานข้าแจคาน
สวัสดีครับ ผมโก๊ะตี๋มิตซู JMC นะครับผมวันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมาพบกับชุดแต่ง Sport RiderKick ที่ใส่กับรถ XpanderGT คันนี้นะครับผมว่ามีความพิเศษยังไง แล้วก็จะออกมาสวยงามขนาดไหนเดี๋ยวผมพาชมกันครับโอเคอันดับแรกนะครับรถคันนี้เป็นสีดำนะครับดำล้วนนี่เราจะประดับด้วยตัวอักษร Xpander ตัวนูนนะครับ Xpander แบบนี้นะครับเพื่อเข้ากระจังหน้าของเขานี่ครับจะเป็นสีดำโครเมียม แล้วก็กระจังหน้าเขาเป็นสีโครเมียมก็จะเข้าดูกลมกลืนกันมากยิ่งขึ้นนะครับนี่เลยเดี๋ยวผมพามาชมนี่ครับอันนี้เป็นชุดแต่ง Sport RiderKick นะครับผมจุดเด่นของชุดแต่งนี้จะอยู่ที่ตรงนี้ครับกระจังหน้ารถครับ กระจังหน้าของเขาเนี่ย จะเป็นเหมือนรังผึ้งนะครับผมตัดด้วยเส้นสีแดงชุดแต่งนี้ทำให้รถนั้นดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะครับถัดมานะครับผมเป็นด้านข้างของตัวรถนะครับสเกิร์ตด้านข้างนี้นะครับจะมีเส้นขลิบแดงแนวยาวแบบนี้นะครับก็คือจะเพิ่มความสปอร์ตให้กับรถคันนี้มากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับคันนี้นะครับติดตั้งคิ้วกันศาสตร์แบบพิเศษแบบ4นิ้วครับผม4นิ้วนี่แบบนี้ <laughs> ไม่ใช่ครับก็เป็นคิ้วกันศาสตร์ขนาดใหญ่นะครับผมก็ จะกันฝนได้ดีมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับเวลาที่เรา ระบายความร้อนในรถหรือเปิดกระจกทิ้งไว้นะครับผมก็ในส่วนนี้ก็จะทำหน้าที่กันฝนได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับด้านข้างนะครับธีมของเขาเนี่ยจะเป็นดำกับโครเมียมนะครับแล้วก็ตัดด้วยสีแดงมือจับประตูครับผมเป็นโครเมียมนะครับแบบนี้พร้อมกับเบ้ามือจับประตูที่เป็นโครเมียมเช่นกันนะครับที่เราติดตั้งเพิ่มเข้าไปสำหรับด้านท้ายรถนะครับผมนี่เด่นๆเลยครับนี่โครเมียม โครเมียมนี่เปรียบเสมือนท่อคู่นั่นเองนะครับผมชุดแต่งนี้ก็จุดเด่นเขาจะอยู่ที่ด้านหลังด้วยนะครับผม แล้วก็ตรงนี้ครับเป็นไฟเบรกนะครับผมนี่ไฟเบรกดวงที่3พร้อมกับเซ็นเซอร์ถอยทั้งหมด4จุด ของแบบ signature ของ JMC นั่นเองนะครับ เดี๋ยวผมพามาชมในรถต่อเลยฟึบ ดำตัดแดงนี่ <laughs> อย่างเข้ารูปกระดุมดำด้ายแดงนะครับผมแบบนี้แบบ 6D นะครับปูเต็มคัน แบบนี้นะครับ ชึบนี่ก็จะเข้ากับธีมเขานะครับก็คือดำแดงตัดด้วยโครเมียม <laughs> ดำโครเมียมแล้วตัดด้วยสีแดง โอเคครับผมเดี๋ยวผมพาไปชมภายในรถกันครับต่อมาในส่วนของภายในรถนะครับผมนี่ครับ รถคันนี้เราติดตั้งจอ Android ขนาด 9 นิ้วเข้าไปนะครับผมสเปคที่เราแถมนะครับผมก็คือแรม2 ROM 32 นั่นเองจะทำให้ไวมากยิ่งขึ้นนี่ฟึบฟึบแบบนี้นะครับผมพร้อมกับกล้องบันทึกภาพด้านหน้านะครับที่สามารถเปิดไฟล์ภาพจากหน้าจอได้เลย นี่แบบนี้นะครับผมกล้องแบบนี้ดียังไง1ครับผมสามารถเปิดไฟล์ภาพ จากหน้าจอได้และในส่วนที่2นะครับกล้องตัวนี้ จะเป็นลักษณะแบบแอบแอบหลบหลบเข้าไปครับผมก็คือเราจะไม่กวนสายตาของผู้ขับขี่นั่นเองนะครับผมมันจะเป็นแบบแปะแอบหลบเข้าไปข้างหลังแบบนี้นะครับผมนี่ สุดยอดถัดมาด้านล่างครับนี่ครับผมจะเป็น USB Quick Charge นั่นเองนะครับก็ item นี้ต้องมีผมบอกเลยต้องมี เพราะว่ามันทำให้เราชาร์จแบตได้ไวมากยิ่งขึ้นนั่นเองและส่วนต่อมานะครับก็เป็นนี่เลยครับผมแป๊บนี่ เป็นจอกลางนั่นเอง นะครับผมก็จอกลางของ JMC ที่จัดให้ลูกค้านะครับก็เป็นจอกลางขนาด 14 นิ้วนะครับนี่เต็มพื้นที่ผมบอกแล้วเต็มพื้นที่ นี่ ไงดูกันแบบเต็มตาดูกันแบบ ภาพอย่างนี้เลย <laughs> จอกลางขนาด 14 นิ้วนั้นดียังไงก็จะทำให้ ผู้โดยสารตอนหลังนะครับสามารถชมภาพยนตร์ ได้ เต็มอรรถรสมากยิ่งขึ้นนะครับผมเป็นจอขนาดใหญ่เรายกโรงหนังมาติดตั้งในรถย่อมๆเลยนะครับผมนี่ JMC จัดให้ เอ๊ะ เป็นไงกันบ้างครับกับ การรีวิวทั้งภายนอกและภายในของเจ้ารถ Xpander คันนี้นะครับผมและมีอีกสิ่งหนึ่งนะครับที่เราขาดไม่ได้เลยก็คือนี่ครับ นี่ อันนี้คือระบบค้นหารถนะครับผมนี่แล้วก็มาพร้อมกับนี่ครับ ระบบปลดล็อกรถแล้วก็เป็นไฟหน้า Welcome Light แบบนี้นะครับผมนี่ ของดีๆแบบนี้ JMC จัดให้เสมอนะครับผมรวมถึงระบบ Central Lock นะครับที่ติดตั้งเพิ่มเข้าไปแล้วนะครับแล้วก็ระบบกันขโมยนะครับผมให้ทำงานทันทีเมื่อถูกงัดแงะเปิดประตู ของดีมีคุณภาพแบบนี้ JMC ไม่เคยพลาด และสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจออกรถยนต์ Xpander หรือรุ่นอื่นในของ Mitsu นะครับผมก็ติดต่อสอบถามข้อมูลเข้ามาในเพจ มิตซู JMC ได้เลยนะครับ แล้วก็ขอฝากผลงานของ มิตซู JMC ด้วยนะครับลูกค้าท่านใดที่อยากจะออกรถนะครับ อยากรู้แนวการแต่งรถของแต่ละสี แนวการแต่งรถแบบนี้ใส่สเกิร์ตแบบนี้เป็นแบบไหนนะครับ ทั้ง Xpander GT และ Cross เรามีแนวการแต่งให้ลูกค้าชมในเพจ และก็ในช่อง Channel YouTube ด้วยเช่นกันนะครับ ก็เข้าไปชมได้เลยนะครับ แล้วก็สนใจยังไงติดต่อมาสอบถามพวกเราได้นะสำหรับวันนี้นะครับผมโก๊ะตี๋และทีมงาน มิตซู JMC ต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ